สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เสือจับมือดรีมฝ่าดราม่าฉลองวันปีใหม่ ฝ่ายหญิงลั่น ใครคิดร้ายแพ้ภัยตัวเอง จากกรณีดราม่าระหว่างกานต์ วิภากรได้โพสต์เดือดต่อว่าดรีมแฟนสาวของเสือเสฏกานต์สุขพิมาย ลูกชายของตัวเองด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ถึงปมเงินทองสมบัติของหายในบ้าน ทั้งสมุดบัญชีธนาคาร บัตรเครดิต เงินสดสกุลต่างๆ พร้อมกับทวงคืนรถจากลูกชาย ก่อนที่เสือพร้อมแฟนสาว และกวางกรกวีสุขพิมาย และทนายความเดินทางไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เพื่อปรึกษาขอให้ศาลคุ้มครองล่าสุดเสือเสฏกานต์ได้โพสต์ภาพจับมือฝ่าดราม่าลงอินสตาแกรมฉลองวันปีใหม่กับแฟนสาว พร้อมกับเขียนข้อความว่า ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจพวกเรามากเลยนะครับ รู้สึกดีที่ได้มีโอกาสคุยกับทุกคนที่ทักมานะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจกันจริงๆ และขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ข้างๆ คอยซัพพอร์ตกัน และช่วยเหลือกันตลอดนะครับชีวิตส่วนตัวของทุกคนมันไม่เหมือนกัน มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมาก ตอนนี้ผมขอไม่พูดอะไรเยอะเกินไป เดี๋ยวทุกอย่างจะมีการชี้แจงเร็วๆนี้นะครับ ในขณะเดียวกันหวานใจอย่างดรีมก็ได้โพสต์รูปภาพเข้าวัดทำบุญไหว้พระกับเสือ พร้อมกับเขียนข้อความว่า ขอให้คนที่มันคิดร้ายต่อตัวข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าแพ้ภัยตัวเอง สาธุนอกจากนี้ดรีมก็ได้เขียนข้อความเพิ่มเติมว่า ขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ เยอะมากๆเลย ตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นมากแล้ว กำลังใจก็ดีมากเช่นกันค่ะ ทั้งจากคนข้างๆ ครอบครัวและทุกๆคนที่มีผลต่อใจมากจริงๆ ขอบคุณนะคะ หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป รบกวนทุกคนเสพข่าวอย่างมีสตินะคะ จะออกมาชี้แจงทุกข้อครหาแน่นอนค่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ ก็คอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นกับพวกเราได้นะคะ สำหรับข่าวนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ